สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านทุกท่านนะคะ กลับมาพบเจอกับพลอยใสเพชรยนต์นะคะ ที่ช่อง YouTube พลอยใส Channel อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ไว้ให้พลอยใสด้วยนะคะ วันนี้นะคะมาแนะนำรถสวยๆนะคะ ใครที่กำลังมองหารถแฮชแบ็กแบรนด์ยักษ์ใหญ่นะคะ ที่ค่อนข้างที่จะเล่นเยอะมากๆนะคะ คันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยนะคะ ที่เป็นวัยรุ่นนิยมนะคะ บอกเลยว่าใครที่เป็นสาวกแจ๊สเป็นสาวก GK อยู่นะคะ ห้ามพลาดคลิปนี้นะคะ คันนี้นะคะเป็นรถ ปี 2018 นะคะ สีขาวมุกสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ เป็น Honda Jazz GK 1.5 S นะคะ ปี 2018 ไมล์วิ่งไปแค่ 100,000 กับอีก 5,000 โลนะคะ ราคาไม่แพงด้วยนะคะ ราคา 479,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 8,000 บาทนะคะ รายได้ 18,000 บาทขึ้นไปนะคะ สามารถเช่าซื้อคนเดียวได้เลย รับทุกสาขาอาชีพนะคะ ขอแค่มีเอกสารแสดงรายได้ที่ชัดเจน ตรวจสอบได้ตรงไปตรงมา สามารถเช่าซื้อรถยนต์ได้เลยนะคะ ลูกค้าเครดิตดี ดาวน์เริ่มต้นที่ 0% ได้เลย คันนี้นะคะยอดจัดได้นะคะ สามารถฟรีดาวน์ได้นะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่มีเครดิตนะคะ รายได้เป็น 2 เท่าของค่างวดก็สามารถเช่าซื้อได้เช่นเดียวกันนะคะ ตอนนี้นะคะโปรขับฟรี 90 บาทโปรดอกเบี้ยพิเศษ 2.59 นะคะ ใกล้จะหมดเขตแล้วนะคะ หมดเขตวันที่ 16 พฤษภาคมนี้นะคะ ใครที่ยังหารถไม่ได้นะคะ ถ้าถูกใจคันนี้นะคะ ก็รีบโทรเข้ามาหาพลอยใสเลยนะคะ ที่เบอร์ 081 156 4065 ทะเบียนนี้เลยนะคะ 4041 นะคะ สามารถโทรเข้ามาได้เลย เซ็นสัญญาภายในวันที่ 16 นี้ยังไงก็ได้ใช้ดอกเบี้ยพิเศษแน่นอนนะคะ ลูกค้าไม่จำเป็นต้องมีเครดิตนะคะ หมดเขตวันที่ 36 พฤษภาคมนี้นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ลังเลอยู่นะคะ ก็ต้องรีบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดตัวรถพร้อม ๆ กันเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นกระจังหน้าโครเมียม 1 เส้นอย่างนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นแบรนด์ยักษ์ใหญ่นะคะ แบรนด์ Honda นั่นเองนะคะ หลายๆคนนะคะอาจจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วเนาะไม่ต้องอธิบายอะไรมากมาย แต่ว่าจะให้ดูในส่วนของสภาพรถดีกว่านะคะ คันนี้ก็มาพร้อมกับหมายเลขทะเบียน 7 กต 4041 กรุงเทพมหานครนะคะ ก็จะได้เป็นป้ายทะเบียนนี้ไปเลย สำหรับไฟหน้านะคะก็จะได้เป็นไฟหน้า multi-reflector นะคะ สภาพหลอดไฟนะคะ ไม่แตกไม่ร้าวใหม่ ๆ เลย ไฟเลี้ยวอยู่ในชุดโคมเดียวกันนะคะ เป็นไฟแท้เดิมโรงงานเลย ด้านล่างนะคะก็จะเป็นตัวระบายความร้อนพร้อมกับกันชนสีขาวนะคะ สีเดียวกับตัวรถพลอยใสยืนยันคำเดิมนะคะ ว่ารถของเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำและที่สำคัญไม่เคยกลับสีตัดต่อหรือดัดแปลงตัวรถ เล่มไม่มีชำรุดสูญหาย สามารถตรวจสอบประวัติเช็คศูนย์ได้ทุกคันนะคะ มาดูในส่วนของด้านข้างตัวรถกันต่อเลยนะคะ นี่เลยล้อนะคะคันนี้ก็จะได้เป็นล้อกระทะนะคะ เป็นล้อกระทะเดิมๆตรงรุ่นเลยนะคะ เป็นล้อจากศูนย์เลยนะคะ เป็นล้อกระทะของ Honda แล้วก็ได้ยางปี 2021 นะคะ นี่ได้ยาง Bridgestone นะคะ ปี 2021 ทั้ง 4 เส้นเลย ด้านข้างตัวรถนะคะ มีไฟเลี้ยวให้อยู่ในส่วนของด้านแก้มนั่นเอง แล้วก็กระจกมองข้างนะคะ ปรับพับอัตโนมืออยู่นะคะ อันนี้แล้วก็แต่ว่าแต่ปรับกระจกด้านในเนี่ย กระจกภายในกระจกมองข้างเนี่ย สามารถปรับไฟฟ้าได้นะคะ สามารถปรับได้ด้านในรถเลย แล้วก็ติดคิ้วกันสาดมาให้ด้วยนะคะ สีดำรอบคันพร้อมกับติดฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้กันแดดกันฝนกันลมได้แน่นอนนะคะ แอร์เย็นสบายช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ ใครที่ขี่มอไซค์อยู่นะคะ ต้องรีบนะคะ หารถนะคะบังแดดบังฝนให้ตัวเองกันแล้วนะคะ ช่วงนี้อากาศร้อนมากๆเลยนะคะ มาดูด้านท้ายกันต่อเลยนะคะ นี่เลยด้านท้ายนะคะ สวยมากๆ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ ที่ปัดน้ำฝนด้านหลัง แล้วก็รูปทรงที่สวยงามนะคะ ไฟท้าย โลโก้มาครบเลย แล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหลังคันนี้ติดมาให้ 2 จุดนะคะ สวยๆเลย เดี๋ยวเปิดดูภายในกันสักนิดหนึ่ง พื้นที่เก็บของต้องบอกเลยว่าเก็บของได้เยอะพอสมควร เพราะว่าอะไร เพราะว่าเบาะด้านหลังของเขาเนี่ยสามารถพับเก็บลงไปได้เลยนะคะ สามารถนอนได้เลย ใครมีลูกนะคะ ลูกเล็ก 2 คน 3 คนนะคะ สามารถนอนหลังได้เลยอันนี้ แล้วก็มีในส่วนของตัวแผ่นรองนะคะ มาให้ด้วยนะคะ จัดวางได้เป็นระเบียบเรียบร้อยเลย ด้านล่างนะคะ ก็จะมีที่เก็บชุดแม่แรงนะคะ ถุงเครื่องมือนะคะ ล้ออะไหล่ต่างๆนะคะ เก็บได้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ นี่สภาพสวยๆ หัวน็อตนะคะ ฝากระโปรงท้ายไม่มีการไขไม่มีการงัดแงะนะคะ เป็นเดิมๆทั้งหมดเลย ตัวสปริงนะคะ ใช้ได้ปกติเลยนะคะ เวลาเปิดเราไม่ต้องใช้แรงยกเลยนะคะ ปิดไป เดี๋ยวไปดูภายในรถกันนะคะ ภายในเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างขวางพอสมควรเลยนะคะสำหรับเจ้าตัว Honda Jazz นะคะ นี่เปิดมาข้างในเขาก็มีไฟให้ด้วยนะคะ ตรงนี้จะเป็นแผงสวิตช์ควบคุมที่พลอยใสได้บอกไปนะคะ สามารถปรับกระจกมองข้างได้ตรงนี้เลยแบบออโต้แบบไฟฟ้า พวงมาลัยนะคะ ได้เป็นพวงมาลัย3ก้านนะคะ ชุดเครื่องเสียงต่างๆนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ FM AM AUX ได้หมดเลยนะคะ ระบบแอร์เป็นระบบแอร์อนาล็อก ส่วนเกียร์นะคะ ก็เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เข้าเกียร์ง่ายนะคะ เกียร์ไม่มีสะดุดเนาะ ส่วนเบาะนะคะ ก็ได้เป็นเบาะหนังสีดำสวยๆอย่างดีแบบนี้เลยนะคะ สภาพเบาะใหม่มากไม่ขาดไม่ช้ำเลย นี่คันนี้สภาพสวยจริงๆนะคะ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่องกันสักนิดหนึ่งนะคะ ปึ๊บ นี่ให้ดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์เลยนะคะ นี่ไม่ใช่เครื่องยนต์ ดูในส่วนของตัวเลขไมล์เลยนะคะ เลขไมล์คันนี้วิ่งไปแค่ 105,000 โลนะคะ กับอีก 53 นะคะ ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะวิ่งน้อยเลยนะคะคันนี้แล้วก็นี่เลยชุดเครื่องเสียงของเขาเนี่ยโชว์แบบนี้เลยนะคะ ซึ่งเราสามารถเชื่อมต่อได้ง่าย ๆเลยนะคะ ตัวแอร์ต่างๆนะคะ ระบบแอร์คอนโซลด้านในภายนอกภายในนะคะ สะอาดใหม่หมดทุกอย่างคันนี้สปาเรียบร้อยห่อพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะคะ ได้รถสภาพนี้เลยนะคะ สวยๆ ใหม่ๆนะคะเพราะฉะนั้นใครนะคะที่เป็นสาวก แจ๊สอยู่แล้วนะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ สีขาวเนี่ยค่อนข้างที่จะขายดีมากๆ แล้วก็มาไวไปไวด้วยนะคะ คันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะคะ เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะ หรือเป็นสาวกแจ๊สอยู่นะคะ รีบโทรหาพลอยใสเลย ถ้าเห็นคันนี้แล้วถูกใจนะคะ ไม่ต้องรอนะคะ โทรมาได้เลยพลอยใสยินดีให้บริการยินดีให้คำปรึกษาพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ อยู่ที่ไหนก็ออกได้ออกได้ทั่วประเทศ เรามีบริการวิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านนะคะ ฟรีนะคะ วิ่งไปเซ็นให้เลยไม่ต้องเสียเงินมาที่บริษัทนะคะ หรือใครอยากจะเข้ามาดูรถด้วยตัวเองสามารถเข้ามาได้เลย บริษัทเพชรยนต์นะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 เขตมีนบุรีกรุงเทพนะคะ ก็สามารถเข้ามาได้เลย เปิดทำการทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุดจันทร์ถึงอาทิตย์ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะคะ วันนี้พลอยใสก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ